โตโยต้าชัวร์ช่วยให้คุณได้ต่อยอดธุรกิจ เจเอ เจ้าของร้าน ขายมา สิบ กว่าปี เจเอทำทุกอย่างคนเดียว เจอพิษโรคระบาดโควิด สิบเก้า แต่ก็ต้องสู้เพื่ออาชีพที่ตัวเองรัก
เจ๊ปูปลาร้ากุ้งสดหนึ่งจาน
ออเดอร์มาแล้วจ้า ไปกันเลย
อืมแซ่บเจ๊ทำคนเดียวเลยเหรอ
ทำคนเดียวสิจะเอาตังค์ที่ไหนมาลงทุน
ทำไมไม่จ้างลูกน้องล่ะ
โอ้ยไม่มีเงินจ้างหรอก
นี่ไงรถเจ๊ช่วยได้
โอ้ยรถยังผ่อนอยู่เลย
ไม่เป็นไรค่ะ ผ่อนอยู่ก็กู้ได้ อนุมัติไวได้เงินจริง
ไฟแนนซ์มาแล้วครับ สวัสดีครับ
หลังจากที่เจเอได้รับเงินจากการรีไฟแนนซ์กับ โตโยต้าชัวร์ได้นำเงินมาปรับปรุงร้านใหม่ค่ะ
ก็
แถมยังจ้างผู้ช่วยมาอีกตั้งสองคนแน่ ภายในร้านก็จะมีอุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิ พร้อมกับเจลล้างมือ เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ร้านขยายมากขึ้น ยอดขายเพิ่มมากขึ้น แบบนี้เฮงๆปังๆแน่นอนค่ะ
สนใจติดต่อเลย